ก่อนที่จะเข้าไปดูคลิปวันนี้ผมมีเรื่องจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหา ไอ ดี เกม อาร์ วี ราคาถูกๆ หรือสนใจขาย ไอ ดี เกม อาร์ วี ผมแนะนำเพจนี้เลยนะครับเพจแอดมินต้น TP7 บริการดีและประกันว่าไม่โกงไม่เกรียนซื้อขายรหัสปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับลิงก์อยู่ข้างใต้คลิปนะครับใครที่สนใจก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์และก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับ
ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ SOGER Channel นะครับ ก็ตอนนี้ช่องเราเดินทางมาถึง สองหมื่นสี่พันแปดร้อย Subscribe แล้วนะครับ ต้องขอบคุณเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับที่ช่วยกันกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กับช่องของผมนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมจะมาทำ challenge ใหม่ของช่องนะครับสำหรับ challenge นี้นะครับจะเป็น challenge เกี่ยวกับช่องของตัวผมเองนะครับ ว่าผมทำยังไง แล้วก็เดินทางมาถึงตรงนี้ได้ยังไง ตั้งแต่ศูนย์ sub นะครับจนตอนนี้ก็ สองหมื่น sub แล้ว โดยรวมมันก็ถือว่าช้านะครับ เมื่อเทียบกับช่องอื่นนะครับ แต่ส่วนตัวผมคิดว่าค่อนข้างจะเร็วมากนะครับ และก็ตอนนี้ช่องของผมนะครับ ได้ทำการจัดหมวดหมู่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปแนะนำการเล่นต่างๆ คลิปสอนเล่นต่างๆครับ คลิป stream ย้อนหลัง รวมถึงคลิปในการอัปโหลดที่มียอดวิวเยอะๆนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็จะมาดูคลิปกันเลยนะครับ ว่าช่องผมมันพัฒนามาถึงตรงจุดนี้ได้ยังไง ซึ่งผมเองยังตกใจเลยครับว่าแต่ก่อนผมทำอะไรลงไป คือคนทำช่องอ่ะมันยังสับสนเองเลยเว้ย เรื่องแรกเลยก็คือเรื่องของปกครับ เดี๋ยวผมจะเปิดปกคลิปแรกที่ผมทำในช่องให้ดูนะครับ ว่ามันห่วยขนาดไหน ผมอยากถามเพื่อนๆหรือไม่ก็น้องๆในช่องก็ได้นะครับ ใครที่เคยดูคลิปนี้ของผมบ้างครับ Top ยี่สิบ Hero Season เจ็ด นี่คือคลิปแรกของช่องครับ และดูปกที่ผมทำสิครับ ตอนนั้นผมไม่สามารถตัดรูปฮีโร่ออกมาได้นะครับ พูดง่ายๆคือผมทำอะไรไม่เป็นเลย ไม่ว่าจะเป็น Sony Vegas Photoshop ครับ ผมไม่เคยทำอะไรเป็นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นน้องๆที่สร้างช่องใหม่ครับ อย่าเพิ่งยอมแพ้นะครับ สังเกตตรงคลิปแรกที่ผมทำนะครับ สังเกตง่ายๆคือผมไม่ได้ตัดฮีโร่ออกมาเลย ผมแค่เอารูปฮีโร่เอามา crop จากโปรแกรม Paint นะครับ แล้วก็เอามาตัดวางๆเรียงๆกันเฉยๆ เห็นไหม คือคลิปแรกอ่ะมันมีแค่สามร้อยวิว คลิปต่อมามันก็เป็นหมื่นวิวใช่ไหมล่ะ แต่ผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับ แต่ก่อนมันไม่ได้ขึ้นมาถึงหมื่นวิว มันมีแค่ สองสามร้อย ผมก็ดีใจแล้วนะทำทีแรก แต่ผมไม่คิดว่ามันจะขึ้นมาถึงหมื่นเลยนะครับ ไม่คิดว่าจะขึ้นมาถึงหมื่น ไม่คิดว่าจะขึ้นมาถึง แปดพัน แต่ก่อนนะแค่ หนึ่งพัน วิว ผมก็โคตรดีใจละ ใครที่เคยทำช่อง YouTube ใหม่ๆนะครับ จะรู้ว่าการทำคลิปมันลำบาก แล้วคุณจะไม่กล้ากด dislike คลิปไหนอีกเลยครับ ซึ่งส่วนตัวผมก็รู้ซึ้งได้ดีมากๆครับ เพราะผมทำเองแล้ว ตอนนี้ผมไม่กล้ากด dislike ให้ใครเลยครับ เพราะว่าบางเนื้อหานะครับ คลิปเขาอาจจะทำมาไม่ดี เขาอาจจะพูดไม่รู้เรื่อง คือเขาสอนอะไรผิดๆนะครับในการเล่นเกม อาร์ วี ซึ่งผมเนี่ยทำคลิป อาร์ วี มานานแล้ว ใครที่ดูคลิป อาร์ วี ผมมาจะรู้นะครับ ว่าผมเนี่ยรู้จริงเกี่ยวกับพวกไอเทมแนวทางต่างๆ พอผมไปเห็นช่องที่ทำออกมามั่วๆ เราคิดภาพออกไหม ปกติเราก็ต้องหัวร้อนแล้วก็กด dislike ใช่ไหมล่ะ แต่ผมไม่ใช่นะครับ ผมจะกดไลค์ให้เขานะครับ เพราะว่าอย่างน้อยมันก็จะเป็นกำลังใจให้กับเขาได้ครับ เหตุผลที่ผมทำอย่างนี้เพราะอะไร เพราะคลิปแรกครับ คลิปแรกของผมคลิปนี้เลย Top ยี่สิบ Hero Season เจ็ด ครับ รู้ไหมครับว่าคนที่ไม่มีพื้นฐานในการใช้ Sony Vegas กับ Photoshop เขาใช้เวลาทำคลิปเท่าไหร่ครับ เนื้อหาคลิปแรกของผมคือ เก้านาทีห้าสิบสาม วิ บางคนอาจจะคิดว่ามันเล็กน้อย แล้วมันน่าจะทำได้แบบง่ายๆครับ แต่มันไม่ใช่เลยนะครับ ผมใช้เวลาทำทั้งหมด หกถึงแปด ชั่วโมงนะครับ เผลอๆอาจจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำ ผมทำตั้งแต่ช่วงเที่ยงนะครับ ได้อัพทีรู้ไหมตอนไหน สองทุ่มครับ ซึ่งมันก็เกินไปแล้วนะครับ มันล่อไป แปดเก้า ชั่วโมงเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดคลิปให้ดูนะครับ สังเกตไหมครับ เนื้อหามันก็ไม่มีอะไรเลย intro ก็ intro กากๆครับ ที่ผมทำขึ้นมาเอง เป็น intro ที่ทำได้แบบ easy นะครับ เห็นไหม แค่เอารูปมาวางเฉยๆ มันไม่มีอะไรเลยครับ แล้วก็ผมก็จะทำการเนี่ย สังเกตนะครับ เราจะอัดหน้าจอตรงฮีโร่ใช่ไหมล่ะ และเราจะเอามาพากย์เสียงเองครับ ใครที่ไม่เคยพากย์เสียงเองนะครับ จะคิดว่าแค่พากย์เสียงหนึ่งนาที พากย์เสียงเก้านาที พูดแค่นี้มันพูดแบบง่ายๆ มันไม่ใช่นะครับ การพูดหนึ่งครั้งของเรา คือมันพูดได้ยากมาก แล้วหลายคนจะเจอปัญหาอะไรรู้ไหมครับ ไม่กล้าพูด พูดไม่ออก และคำพูดก็จะพูดคำว่า เออ อา เออ อา เออ อา เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเลย เสียงคลิปผมที่ผมพูด มันเป็นเรื่องที่ยากมากนะครับ สำหรับคนที่ไม่เคยพากย์เสียง
มีสกิลติดตัวที่ทำให้เซฟิตนั้นเก่งขึ้นมากๆ ตามจำนวนของเลือดที่หายไป เซฟิตสามารถล้วง carry ได้ง่ายๆ จาก combo ชุดเดียว เป็นหนึ่งในฮีโร่ที่เล่นกันมาตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งถึงซีซั่นเจ็ดนะครับ แล้วยังเป็นฮีโร่ที่มีราคาถูกมากๆด้วย
สังเกตง่ายๆครับ ผมพูดเร็วมาก เร็วมากๆ และฟังไม่รู้เรื่องครับ
สองนะครับ
สังเกตจากเนื้อหาที่ผมพูดนะครับ คือผมพูดได้เร็วมากๆ แล้วก็พูดแบบทำให้คนเข้าใจได้ยากครับ แบบเซฟิตก็เป็นตัวที่มี skill เคลื่อนที่ เคลื่อนที่เร็ว burst damage แรง พูดเหมือนพูดแรปอะครับ คนที่พูดใหม่ครั้งแรก จะรู้เลยนะครับว่าการอัดเสียง การพากย์เสียง เป็นอะไรที่ยากมากๆ ต้องบอกว่ามันยากจริง ใช้เวลาประมาณแค่อัดเสียงเนี่ย เก้านาทีเนี่ย ล่อไป เจ็ดแปด ชั่วโมงอะคิดดู และก็ตอนนั้นครับ คลิปผมแค่ เก้า นาทีครับ ผมไม่ได้มีคอมดีๆ ไม่ได้มีมือถือดีๆ เหมือนตอนนี้ ผมใช้เวลา render จากคอมนะครับ สอง ชั่วโมงนะครับ มันเป็นคอมรุ่นเก่ามากนะครับ ซื้อตั้งแต่ผมเรียนมัธยมนุ่น คือมันใช้เวลา render นานมาก นอกจากนี้มือถือเครื่องแรกที่ผมใช้ก็จะเป็นเครื่องนี้นะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนยังไม่เคยเห็นครับ นี่คือ iPhone นะครับ iPhone หก ผมซื้อตั้งแต่ผมเรียนปวสหนึ่งช่วงผมไปฝึกงาน มันมีระยะเวลาใช้ทั้งหมด เจ็ดถึงแปด ปีเลยนะครับ ช่วงนั้นผมซื้อมาใหม่คือปวสใช่ไหม รู้ไหมครับผมเอามาทำคลิปตอนไหน ตอนผมอยู่ปตรีกำลังจะออกฝึกสอนครับ หรือฝึกงานนั่นเอง พูดง่ายๆคือเครื่องนี้ซื้อมา ห้า ปีแล้ว จากนั้นค่อยมาอัดคลิปครับ แล้วก็ผมมีจุดหนึ่งที่อยากให้สังเกตครับ จอได้แตกไปหมดแล้ว แล้วก็ข้างหลังมันลายหมดแล้ว แบตก็ใช้ได้แค่ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ เล่นเกมก็หมดไปแล้ว ผมเริ่มจากมือถือ ห้า ปีที่ใช้มาแล้ว เราลองคิดภาพมือถือนะครับ ที่เราใช้มา ห้า ปี แล้วเราเอามาทำคลิปครับ มันไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลยนะครับ ที่เราจะสามารถเอามาทำคลิปได้ เครื่องก็ร้อน จอดับก็มี อัดคลิปตอนเล่นแล้วค้าง มีทุกอาการครับ ผมกล้าพูดเลย
Oh no!
แล้วก็ผมมีข้อแนะนำนะครับสำหรับคนที่ทำช่องใหม่ อย่าไปทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ มันจะมีคนที่สร้างช่องใหม่บางทีเว้ย ชอบไปเม้นว่า ฝากติดตามหน่อย ฝากช่องหน่อย แล้วก็ทิ้งลิงก์ไว้นะครับ การทำแบบนั้น YouTube จะแบนช่องเราได้ครับ นี่คือความเป็นจริงที่หลายคนไม่รู้ครับ กฎของ YouTube มีหลายกฎมากๆ แน่นอนว่าพี่อยากให้เราทำความเข้าใจจากตรงนี้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะมาทำคลิป ไม่ใช่ว่าติดตามช่องผมหน่อย ติดตามมาติดตามกลับไม่โกง ระบบ YouTube จะคิดว่าเราเป็นบอทครับ และเขาจะทำการแบนช่องเราครับ ยิ่งเป็นช่องขนาดเล็กประมาณพันซับลงมา โอกาสติดแบนเยอะมากๆครับ การจะทำอะไรเราต้องคำนึงไว้ก่อนนะครับ ว่าทุกอย่างมันมีกฎของมัน นอกจากนี้ผมมีเรื่องจะมาแนะนำน้องๆที่ทำช่องใหม่อีกเรื่องหนึ่งครับ นอกจากเรื่องเกี่ยวกับการทิ้งลิงก์แล้ว จะมีเรื่องเกี่ยวกับการไปป่วนการ stream รวมถึงการไปทิ้งไว้ในคอมเมนต์ต่างๆ ว่าเมื่อถึง หนึ่งร้อย sub จะแจก ห้าสิบ ทู หนึ่งใบ อย่าไปทำนะครับ มันไม่สามารถทำให้ทุกคนมาติดตามคุณได้ครับ มันก็เหมือนกับการซื้อเสียงครับ เราอย่าคิดว่ามันเยอะนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเขามาติดตามคุณ หนึ่งร้อย คนใช่ไหม คุณให้เขาไปแค่ ห้าสิบ บาท หนึ่งร้อย คนต้องสุ่มแค่ ห้าสิบ บาท มันไม่สมเหตุสมผลอยู่แล้วนะครับ เขาจะกดสแปมช่องคุณ แล้วช่องก็จะโดนแบนครับ
Oh no!
และก็การซื้อเสียงมันไม่สามารถทำให้ช่องเรายืนยาวอยู่แล้วครับ ทำไมคลิปนี้มันมีสาระจังเลยวะ เฮ้ย ทำไมคลิปนี้พี่มีสาระแปลกๆ โอเคเรามาดูปกช่องต่อดีกว่านะครับ คือปกช่องอ่ะพี่มานั่งดูนะ พี่ยังตลกไม่หายเลยเว้ย แล้วก็รูปร่างของปกก็อย่างที่เห็น สังเกตคลิกซี่ไหม สังเกตคลิกซี่ดีๆนะ ตัวหนังสือปก ดูไม่ออกเลยว่าเป็นปก แล้วก็เอาสติกเกอร์ลายมาแปะ เอารูปเด็กหัวร้อนมาแปะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าถ้าปกไม่สวยแล้วคนจะไม่เข้ามาดูนะครับ เพราะว่าบางคนเขาเผลอกดเข้ามา ไอ้นี่พูดจริงนะครับ มันจะมีบางคนเผลอกดเข้ามาดู แล้วเนื้อหาเรามันดีครับ แล้วเขาก็จะชื่นชมเราแล้วก็ชอบคลิปของเราครับ เขาก็จะกด sub กดไลค์ให้เราครับ คลิป เอส เอฟ ก็มีนะครับ คลิปหลายเกมมากๆเลย บรรยากาศปี สองพันสิบเก้า ปีที่แล้วที่ผมไปดูมา มีกิจงาย มีกายหงิด มีพวกวาน้อย พวก pro player ต่างๆ ผมก็ไปเจอมาหมดแล้วนะครับ จากนั้นผมอยากให้ดูวิวัฒนาการของช่องครับ จากนั้นผมก็รู้ตัวนะครับว่าถ้าเราทำคลิปเกรียน ทำคลิปอะไรแบบนี้คือเราไม่สามารถสู้กับช่องใหญ่ๆได้ครับ บางคนคิดว่าคลิปสาระช่องใหญ่เขาทำไปหมดแล้ว ช่องใหญ่ไม่ทำครับ ช่องใหญ่เขาทำแล้วเขาไม่ทำอีกเลย นี่คือจุดที่พี่มองเห็นครับ จะสังเกตเห็นได้ว่า จากนั้นพี่ก็พัฒนาตัวเองขึ้นมา เป็นเกี่ยวกับสาระไอเทมต่างๆ ความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับการเล่นต่างๆ สาระ rune ต่างๆ จากนั้นสังเกตไหมครับ จากแค่ไม่กี่ร้อยวิว แค่ หนึ่งพัน วิวก็ถือว่าเยอะแล้ว ขึ้นมาเลยครับทีนี้ สามพัน เป็นอย่างต่ำครับ สามพัน หนึ่งหมื่น แล้วก็ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จากคลิปสาระต่างๆ คลิปแนะนำฮีโร่ตำแหน่งต่างๆ เออ มันก็ขึ้นมาเรื่อยๆใช่ไหมล่ะ จากนั้นก็เริ่มเข้าสู่ยุคของพลังแฝง ก็ทำคลิปออกมาก็สังเกตปกที่เปลี่ยนไปครับ ก็จะเป็นแนวทางการเล่นแล้วนะครับ แนวทางการเล่นนี่คือจุดที่เปลี่ยนแปลงของช่องของผมเลยครับ ปกติแล้ว คนที่ว่าพากย์เสียงแล้วยากใช่ไหมครับ พากย์เสียงแล้วยาก เล่นไปด้วยแล้วพูดนี่ยากกว่าครับ pro player ไม่สามารถทำได้ครับ พูดไปด้วยอธิบายไปด้วยเหมือนที่ผมทำ ลองไปสังเกตโปรเลย โปรจะพูดไม่รู้เรื่องครับ pro player ไม่สามารถพูดไปอธิบายไปเหมือนผมได้ครับ ซึ่งนี่คือจุดที่ผมสังเกตเห็น สังเกตยอดวิวเลยครับ ห้าหมื่น หนึ่งหมื่น ขึ้นมาหมดนะครับ แต่ว่าคลิปพวกนี้คือผม re-upload ใหม่นะ ยอดวิวเลยตกนะครับ นี่ขนาด re-upload นะ ยังอยู่ที่ ห้าพัน up เลย ห้าหมื่น ก็มีนะครับ เพราะว่าช่วงนั้นมันติดลิขสิทธิ์นะครับ ทุกคนก็ระวังเรื่องลิขสิทธิ์กันหน่อยนะครับ นี่คือจุดเปลี่ยนแปลงของช่องผมครับ แล้วก็เลยเกิดเป็นคอนเทนต์แนวทางการเล่นต่างๆขึ้นมาครับ นี่คือจุดเปลี่ยนแปลงครับของช่องของผมเลย บางคนคิดว่าทำคลิปแนวนี้มันน่าเบื่อ แต่มันไม่ได้น่าเบื่อสำหรับคนที่หัดเล่นครับ คนที่หัดเล่นหรือคนที่ไม่เคยเล่นเกม MOBA มาก่อน เขาไม่มีพื้นฐานการเล่นครับ แม้แต่คนที่เล่นมานานยังไม่รู้อะไรเกี่ยวกับไอเทมเลย คนที่เล่น mage ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับไอเทม mage บางคนคิดว่าการพูดไปด้วยอธิบายไปด้วยมันดูน่าเบื่อ ใครๆก็ทำได้ทำได้แบบ easy ไม่ใช่ครับ เราลองเล่นดูนะครับ ลองเล่นดู และเราลองพูดไปไอเทมพลังแฝงจังหวะการเข้า เราลองเล่นไปอธิบายไป เราจะรู้เลยครับว่ามันไม่ง่ายเลย เพราะปกติแล้วคนที่ตั้งใจทำอะไรสักอย่าง ไม่ว่าจะเป็นตั้งใจทำงาน ตั้งใจเล่นเกม เราต้องใช้สมาธิ เราต้องเงียบใช่ไหมครับ มันก็เลยเป็นปัญหาสำหรับคนที่ทำช่องใหม่ครับ เพราะเราเงียบ เราไม่พูดอะไรเลย คนก็เลยเบื่อ และสุดท้ายคือเราไม่ได้สาระอะไรจากคลิปนี้เลย คนก็จะไม่ติดตามคุณครับ แล้วยิ่งคุณไปใช้คำว่าสาระไอเทมอย่างนั้นอย่างนี้ แนวทางการเล่นแบบนี้ แต่คุณไม่พูดอะไรเลย ไม่แนะนำอะไรเขาเลย เขาก็จะ dislike คุณ และเขาก็จะไม่ subscribe คุณครับ เพราะฉะนั้นเราควรคำนึงถึงอะไรหลายอย่างครับ มันอาจจะเป็นดูเป็นเรื่องที่น่าเบื่อ แต่มันทำให้เราสามารถทำช่องขึ้นมาเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆได้จริงครับ ก็สำหรับคลิปนี้สาระมันอาจจะเยอะเกินไปหน่อยนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ และก็ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไป